มาพูดถึงคู่ชิงของแอตเลติโกมาดริดครับจะเป็น 2 ทีมครับไม่ว่าจะเป็นเรอัลมาดริดหรือว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้มาดูที่ความเคลื่อนไหวของฝั่งเรือใบสีฟ้ากันก่อนนะครับมีข่าวดีว่าอาจจะมีการคว้าตัวกองหลังแนวรับจากแอตเลติกบิลเบาซึ่งเป็นอนาคตดาวรุ่งของทีมชาติฝรั่งเศสครับ นี่คือโฉมหน้าของอายเมอริค ลาปอร์เต้ครับเป็นกองหลังของสโมสรแอตเลติกบิลเบาครับมีข่าวจากสื่อหลายสำนักของสเปนว่าตอนนี้ทีมเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้นั้นเตรียมจะฉีกสัญญาคว้าตัวลาปอร์เต้ครับค่าตัวอยู่ที่ 39 ล้านปอนด์ในการฉีกสัญญานะครับหรือว่าเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ประมาณ 1,950 ล้านบาทครับนี่คือแนวรับทีมชาติฝรั่งเศสรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปีครับเป็นตัวหลักให้กับทีมบิลบามานานแล้วถึง 4 ฤดูกาลหลังสุดนะครับล่าสุดมีข่าวความคืบหน้ามาว่าหนังสือพิมพ์ของแคว้นบาสครับก็คือ EITB นั้นได้ตีข่าวว่าซิกี้เบกิริสไตน์ผู้อำนวยการด้านกีฬาของแมนซิตี้นั้นไปโผล่ที่บิลเบาเมื่อเดือนที่แล้วนะครับซึ่งก็มีเป้าหมายในการไปเจรจาคว้าตัวลาโปเต้ครับลาโปเต้นั้นไปอยู่กับบิลเบาตั้งแต่อายุ 16 ปีก่อนที่เมื่อเดือนมิถุนายนปีที่แล้วครับจะมีการขยายสัญญาเพิ่มออกไปอีก 4 ปีและก็ไม่แน่ว่าอาจจะมีเซอร์ไพรส์ที่เขานั้นอาจจะก้าวขึ้นไปติดทีมชาติทีมตราไก่ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้เพื่อลุยศึกยูโร 2016 รอบสุดท้ายที่ประเทศบ้านเกิดครับ ลุ้นกันกับค่ำคืนนี้นะครับในรอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 ระหว่างแมนซิตี้นั้นจะบุกไปเยือนถิ่นของเรอัลมาดริดนัดแรกนั้นเสมอกันมาก่อน 0-0 ถือว่ายังมีโอกาส 50-50 พอๆกันทั้งคู่ว่าใครนั้นจะผ่านเข้าไปสู่รอบชิงที่อิตาลีไปเจอกับทีมตราหมีที่รออยู่แล้วนะครับ